สุดยอดเลยครับว่าจะสิบ่พอครับ ย่างยันคาล่า เริ่มจากนี้ไปเนาะครับ ผู้ไปนอนเฝ้าก็มีครับพอลงมาจากพอดยอดเลยครับ มีที่ดอกกระแยงงามๆครับ เชื้อที่ที่เกิดง่าหน่อยง่าเดียวครับ เอาสิไปเก็บจากทางลุมขึ้นมาเนาะครับ สวัสดีครับ พ่อพี่น้องที่กำลังรับชมตอนนี้ครับ ก่อนอื่นกะต้องขอขอบคุณพ่อพี่น้องที่เข้ามารับชมเจ้าหน้าที่เก็บเห็ดครับ ขอบคุณครับที่ความอุปการะ เมตตาช่องน้อยเดียวโดดเดียวช่องนี้ มื้อนี้ก็เป็นสอบของวันที่ 14 เดือน พฤษภาคมพศ 2566 ครับกับพิกัดเก่าแล้วครับพ่อพี่น้องคือป่าโนนทองหมู่ 3ตำบลเหนือคาอำเภอบุญทวีจังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้เราจะมาเก็บเห็ดขอนกันครับ เป็นผู้ดินใหม่บ่ได้ครับพ่อพี่น้องคนหลายแห่งเลยย่างเลาะไปเรื่อยๆครับ มาลุ้นมึงละครับพ่อพี่น้องระวังบ่ฮู้ว่าพิกัดเห็ดเกิดนี่จนท้องสิเก็บเห็ดมานบ่ครับ และสิได้ทำไรครับ เชิญพ่อพี่น้องติดตามรับชมครับ มองที่เจ้าเดินทองบ่เคยมาจักเทื่อครับพ่อพี่น้องแถวๆนี้ เลาะไปเรื่อยๆครับบ่ฮู้หม่องคอนเห็ดเกิดครับ เพราะว่าปล่อยคลิปออกไป คนเห็นเขาขึ้นมาหลายครับ ขึ้นมานอนเฝ้าก็มี จอเดินทองเลยออกมาครับ มารอไปเรื่อยๆครับเพื่อนพี่น้อง แล้วก็มาพอแล้วครับ สุดยอดเลยครับ มีที่ดอกกระแยงงามๆครับ เชื้อที่ที่เกิดง่าหน่อยง่าเดียวครับ เอาสิไปเก็บจากทางลุมขึ้นมาเนาะครับ ดอกงามดีแห้งครับ หลังจากนี้เนาะครับ ทางมันเก็บสั้นแห้งขนาดครับ สุดยอดเลยครับพี่น้องระดุนครับเอาใจมาซอยน้ำเนี่ยครับ ดอกงามมาแล้วครับบางทีละมา สุดยอดเลยครับ ลุ้นมาแล้วครับพี่น้องว่าสิมานส่ำใดครับมื้อนี้ หลืบหิน ซอกหินจุดนี้งามขนาดครับพ่อพี่น้อง เป็นหินก้อนตั้ง สุดยอดเลย ความสวยงามของธรรมชาติโดยบ่ได้ปรุงแต่งครับ จุดนี้หลืบหินโขดหินเป็นสิ่งที่สวยงาม และอัศจรรย์ครับ เป็นที่แปลกแฮงครับ ตั้งกันเป็นก้อนเป็นก้อนเรียงรายอยู่ครับ งามครับ จ่อยทองสิค่อยๆลากกล้องออกเด้อครับพ่อพี่น้อง ให้เบิ่งว่ามันแปลกจั่งใดครับ สิเป็นโขดหินตั้งในลักษณะนี้ครับ มีหลายส่ำครับ ตั้งกระโจดกระเจดอยู่ไว้อยู่ครับ งามครับ ต้นนี้ก็หินเป็นสันเป็นสันอยู่ครับ ที่เป็นแต่ในลักษณะนี้ครับ เบิดทุกก้อนเลยครับ เป็นสิ่งที่งามอัศจรรย์ครับพ่อพี่น้อง ได้เวลาปีนเขาแล้วครับพ่อพี่น้อง สูง บ่เคยมาจักเทื่อครับแถวๆนี้ บ่ฮู้ว่าขอนเห็ดอยู่หม่องใดครับ เลาะมาเฮาก็กำลังพ้อขอนเดียวหนึ่งครับ เฮาสิเลาะไปเรื่อยๆเนาะครับ ลุ้นนำกันครับ จุดนี้คืออยู่พะลานปราสาทครับ ป่าเห็ดเผาะครับ แต่ยังบ่ทันเกิดอยู่ครับ จ่อยโนนทองมาเลาะเบิ่งให้เพื่อนพี่น้องได้เบิ่ง เพราะว่ามี FC เพิ่นโทรมาถามว่า เห็ดเผาะนี่เกิดหรือยัง เลยมาเลาะเบิ่งครับ อีกบ่โดนหรอกครับ ดินก็มีความชุ่มชื้นพออยู่ครับ เมื่อใดเกิดเดี๋ยวจั่งติดตามเบิ่งเลยเด้อครับ ว่ามันเกิดเมื่อใดจั่งสิได้มาเก็บนำกันครับ ครับพ่อพี่น้องมื้อนี้เฮาเลาะหาเก็บเห็ดขอนเฮาบ่ฮู้เฮาไปแบบบ่มีพิกัดเลยครับ ไปเรื่อยๆครับ พ้อขอนเห็ดที่เกิดนั่นขอนเดียวครับ ก็ได้แกงหนึ่งครับ นี่ดอกงามๆแล้วครับ บาดนี้เฮาสิไปเบิ่งให้แถวยอดคำเต็นเบิ่งเนาะครับ นะคะมีเห็ดแนวอื่นเกิด ไปเบิ่งความชื้นของพื้นดินนำครับ ดูนำกันครับ ครับพ่อพี่น้องเฮาก็มาฮอดยอดคำเต็นแล้วครับ สภาพป่าครับ ก็มีต้นไม้ขึ้นแน่เล็กๆน้อยๆแล้วครับ แต่ความชุ่มชื้นนี่เพียงพอเบิดครับ แล้วก็มาพ้อเห็ดสองดอกครับ พ้ออยู่แล้วครับ ดอกกำลังพอดีแกงครับ บ่ทันพ้อเห็ดดินพอดอกครับพี่น้อง จุดที่พ้อดอกนึงครับ กำลังพอดีสุกเลยครับ ส่ำนี้แกงก็ได้ครับ มาพ้อแล้วครับ อยู่ในง่าครับ ง่าไม้ง่าบากครับ สุดยอดเลยครับ ว่าแต่สิบ่พ้อครับ ย่างจนขาล้า เริ่มจากนี้ไปเนาะครับ ดอกใหญ่ขนาดนี้ครับ สุดยอดเลย ว่าแต่สิบ่พ้อครับ พิกัดหม่องเฮาไปเมื่อวานนี่คนหลายแฮงครับ เสียงฮ้องเป็นวนๆเลย จนทองเลยบ่กล้าขึ้นไปครับ ย้านมันบ่ได้ เลาะหาเห็ดแบบบ่ฮู้ขอนเห็ดเกิดนี่ครับ มื้อนี้ ก็ไคอยู่มันยังมาพ้ออยู่ครับ ผู้ไปนอนเฝ้าก็มีครับ พ้อลงมาจักเท่าใดคน เลยบ่กล้าขึ้นไป อีกอย่างกะสิได้อันนั้นอยู่ครับ สิได้ไปเลือกตั้งนำอยู่ครับ พี่น้องก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเจ้าของเด้อครับพี่น้อง ทางมีอีกสองดอกครับ ไปต่อครับบัดนี้ ครับพ่อพี่น้อง มื้อนี้เฮากะเลาะหาเก็บเห็ดขอน แล้วก็เบิ่งพิกัดเห็ดทั่วไปที่สิเกิดนำครับ กะยังบ่ทันมีวี่แววว่าเห็ดทั่วไปสิเกิดครับ บ่ว่าสิเป็นเห็ดเผาะ เห็ดระโงก เห็ดเผิ้ง บ่ทันเห็นมีอยู่ครับ ครับ อีกบ่โดนเนาะครับเพราะความชุ่มชื้นนี่เพียงพอเบิดอะครับ ยังคอยติดตามมึงเรื่อยๆเด้อครับพ่อแม่พี่น้องที่บอกพิกัดเฮ็ดให้กระจ่างเบิดทุกหม่องครับ เบิ่งผลงานของเราครับมื้อนี้ กะ เฮาก็ได้แกงใหญ่หนึงอยู่ดอกครับเพราะว่าหม่องเฮาสิไปนั้น เขาขึ้นไปก่อนครับ ไปนอนเฝ้าอยู่ จอนันทองและยางเลาะไปแบบบ่ฮู้ไม้บ่ฮู้หม่องลัดป่าลัดดงไปเรื่อยๆครับ สำหรับการเว้า การจาหรือว่าการกระทำใดๆทั้งสิ้นที่พ่อแม่พี่น้องคิดว่าจอนันทอง ล่วงเกินหรือว่าจาบจ้วงกะจอนันทองกะ กราบขอโทษเป็นอย่างสูงเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ พ่อแม่พี่น้องมักนำบ่ครับจอนันทองเก็บเห็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกัน ก่อนอื่นกะต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชม จอนันทองจนจบครับ ขอบคุณครับที่ความอุปการะเมตตาช่องให้หน่อยและโดดเดี่ยวช่องนี้ กันมากก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับจอยนันทองนำไปเด้อครับ หวังว่าพ่อแม่พี่น้องคงสิเมตตาช่องน้อยและโดดเดี่ยวช่องนี้ สุดท้ายนี้ก็ขอ กราบอาราธนาอ้างอิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสากลโลกนี้ จงมาดลบันดาลประสาทพรให้แก่ พ่อแม่พี่น้อง FC ของจอยนันทองทุกๆท่านครับ ถ้าท่านมีทุกข์ก็ขอให้หายจากทุกข์ถ้าท่านมีสุขก็ขอให้มีสุขยิ่งๆขึ้นไป ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมหวังปรารถนาร่ำรวยกันทั่วหน้าอโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ จงบังเกิดแก่พ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนครับ กราบสวัสดีครับ